ค่ะ
เริ่มเลยอ่ะ
ห้าสี่สามสองเริ่มเลยค่ะ
เริ่มได้เลยค่ะ
อ่าครับพูดถึงงานในวันนี้หน่อย
แนะนำตัวเอ้ยแนะนำตัว
ขอแนะนำ
อ๋อ
ก่อน
เอาใหม่ค่ะ
อ๋อนี่
เอาใหม่นะ
ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมอโนชานิ่มเจริญนะครับเป็น MUGENDAI Senior Director นะครับผมวันนี้เป็นตัวแทนของคุณเอ่อกมลกมลสุทธิ์ทัพรังสีหรือคุณก้องนะครับในการที่จะมาเป็นตัวแทนในการเอ่อสัมภาษณ์หรือว่าตอบคำถามในการจัดงานวันนี้นะครับผม
อืมค่ะ
เป็นไงบ้างคะพูดถึงงานในวันนี้สักหน่อยค่ะ
ครับก็ ก็งานวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษมากที่ MUGENDAI ของเราได้จัดเอ่อครบรอบ สิบสอง ปีนะครับผม Anniversary ก็ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษที่เราได้เอ่อเชิญน้องทั้งสองท่านมาเป็นเอ่อ ตัวอย่างของงานในวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆครับ
ครับทำไมทำไมถึงเลือกเป็นน้องซีและน้องนุนิวครับท่าน
ก็ ที่เลือกเป็นน้องเอ่อน้องซีและน้องนุนิวเพราะว่าคือตอนนี้ครับน้องค่อนข้างมีเอ่อกระแสที่ดีแล้วก็เป็นเหมือนตัวแทนของ New Generation ใหม่ที่แบบว่าเอ่อ ชอบทานอาหารญี่ปุ่นอยากให้สื่อสารอ่าอาหารญี่ปุ่นที่เป็นแบรนด์ของ MUGENDAI เนี่ยได้ถึงเอ่อ New Generation ยุคใหม่ได้ได้เข้ามาลองลิ้มรสกันครับผม
และอย่างความพิเศษอะค่ะของเอ่อครบรอบ สิบสอง ปีอะค่ะ MUGENDAI เตรียมอะไรไว้บ้างคะ
ก็ตัวนี้เราให้น้องนะครับผมได้คัดสรรวัตถุดิบให้โดยเป็นเอ่อจัดเป็นคอร์สโอมากาเสะเป็นคอร์สพรีเมียมขึ้นมา
อื ม
โดยเฉพาะสำหรับงานนี้ครับ
อืมงั้นแสดงว่าทั้งสองคนนี้ก็คือพร้อมหรือยังคะสำหรับงานวันนี้
พร้อม
มากครับ
มากพร้อมกินมาก
พร้อมกี่
ใช่ครับ
เออ
ๆใช่
เห็นนุนิวหน้ายิ้มแย้มแสดงว่าต้องมีเมนูโปรดแน่นอนเลยใช่ไหมคะ
มีแน่นอนครับจริงๆชอบทุกเมทุกเมนูเลยครับ
โปรดทุกเมนู
อร่อยหมดเลย
ใช่
อย่างพี่ซีอะคะมีเตรียมพร้อมมายังไงบ้างวันนี้
พี่ซีล่ะครับ
โอ้ยเตรียมเตรียมมากินเหมือนกันครับเพราะว่าเราได้แบบเลือกวัตถุดิบเองแล้วก็จัดสรรเป็นเมนูเซตให้แฟนๆได้กินกันแล้วเรารู้สึกว่าเราเลือกสิ่งที่เราชอบมาก็อยากจะให้ทุกคนกินในสิ่งที่เราชอบเหมือนกันในวันนี้
อย่างอันที่ที่เนี่ยค่ะขึ้นชื่อเรื่องวัตถุดิบที่แบบพรีเมียมมากและอย่างในวันนี้คือเตรียมอะไรมาบ้างคะ
ใช่
ของทางวัตถุดิบความพิเศษ
อ่าความพิเศษของของวันนี้ก็คืออย่างที่บอกครับคือร้านของเราเน้นความเอ่อสดใหม่และก็พรีเมียมของวัตถุดิบของญี่ปุ่นนะครับผมก็จะเป็นพวกปลาดิบต่างๆแล้วก็เป็นพวกพรีเมียมวัตถุดิบเช่นทาราบะเอ่อหูฉลามอะไรอย่างนี้หรือว่าอูนิครับทุกอย่างก็คือจากญี่ปุ่นหมดเลย
อ่า อ่า
ครับผม
ซึ่ง
ยังอ่ะ
ซึ่งทั้งซีและนุนิวก็คือได้มีส่วนร่วมในการเลือกวัตถุดิบด้วยไหมคะ
ในการรวบด้วย
ใช่ครับผม
ใช่ใช่ครับ
อืม
อันนี้เราเราเราเล็งอะไรกันไว้เอ่ย
เป็นยัง
อืมจริงๆมันมีชื่อเฉพาะมาก
มีทุกเมนูค่ะ
อ่าก็
ครับผม ผมมีเล็งในใจแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรู้กันครับผม
ครับ
เออ
ครับ
ต้องต้องลงมือทำด้วยใช่ไหมครับพี่ซีวันนี้
จริงจริงๆอยากทำแต่ไม่น่ารอดครับผมเพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอะพอเรามานั่งกินแบบโอมากาเสะจริงๆมันละเอียดละอ่อนมากในการทำอาหารพิถีพิถันหรือว่าอุณหภูมิหรือว่าการลิ้มรสเปิดต่อมลิ้มรสอะไรเงี้ยมัน
อ๋อ
หลายอย่างมาก
ใช่ครับแล้วผมเห็นมีดเชฟก็คือใหญ่มากครับไม่ไม่กล้าไม่กล้าใช้
มาก
นิวไม่
ครับ
ไม่กล้าใช้
ได้
แต่จริงๆเห็นว่าทั้งคู่จริงๆมีการเลือกวัตถุดิบในการจะมาทำเมนูแต่ละคนด้วย
อืมพี่นิวอ่ะ ให้แต่ละคน
เป็นเลือกเป็นเลือกแบบว่าอยากมันมีเมนูมาแล้วเราเลือกวัตถุดิบว่าอยากเอาวางเซต A เป็นอะไร
อ่
อืม
อ๋
า
ใช่
แบบว่าเซต
อแค่จัดสรร
ถ้าให้ mix กันมันไม่สามารถขนาดแต่ถ้าอยาก
มีอะไรบ้าง
อืม
ทำได้แต่ทุกคนจะกินได้ไหม
จะเป็นไปได้ไหมคะว่าในอนาคตอาจจะแบบมีแบบเป็นชุดนี้เป็นของซี-นุนิวให้แฟนๆเหมือนแบบมาเลือกชุด
พี่กิน
A ชุด B อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วมีของเรา
อ๋อคือเป็นไปได้ครับคือตอนนี้เราก็ทำเป็นเซตนั้นไว้แล้วเรียบร้อยสำหรับแฟนๆที่อยากมาทานครับผม
อ่า
โอ้โหแสดงนี้
ก็คือชื่อเซตว่า The Experience
โอ
อ๋อ
้
The experience
เป็นยังไงบ้างครับมีชื่อเมนูของเราแล้วนุนิว
อุ้ยเพิ่งเคยมีเลยครับ
เออ
ครั้งแรกเลย <laughs> ดีใจครับ
Experience เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ
ไม่พรีเซนต์ด้วย
อ่า
เออ
ใช่ครับทุกคนจะต้องมีความสุขไปกับเซตของเราครับ
ใช่ตื่นเต้น
อ้
เอ
เออ
ายเซตของเราเนาะ
้ยเซตของเราเนาะเออ
เน้นเนาะเน้นเนาะเออ
นึกว่าเซตของนุนิวเซตของเราทั้งคู่เนาะซีและนุนิวเนาะ
<laughs> แล้วเรา อ่ะให้ให้ฝากถึงอ่าความพิเศษของวันที่เอ่อครบสิบสองปีนะคะให้พี่
ใช่
ครับก็จริงๆแล้ว MUGENDAI ก็จะมีการจัดงานครบรอบทุกๆปีนะครับผมแล้วก็ปีนี้ครับก็คือเป็นอีกปีหนึ่งที่ค่อนข้างพิเศษมากที่เราได้จัดกิจกรรมต่างๆนี้ขึ้นมาก็อยากให้ทุกคนได้เข้ามาร่วมสัมผัสแล้วก็รับประสบการณ์ดีๆของร้าน MUGENDAI ครับผม
โอเคขอบคุณคะ
โอเคขอบคุณคร่ับ
ครับ
ครับ